สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 ในซีซัน 7 คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีฟาร์ม Restless Rot ที่ใช้อัปเกรด Witchcraft และสร้าง Occult Gem เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะฟาร์มเยอะๆได้ยังไง ไอเทม Restless Rot และก็หัว Fugitive Head จะเกิดในแผนที่ที่เป็นสีเขียว ซึ่งจะมีอยู่ 4 ที่เสมอ แต่ว่าระยะเวลาในการเกิดจะเหลื่อมกันอยู่ 10 นาที ตรงนี้จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เหลืออีกแค่ 3 นาทีเท่านั้น ส่วนตรงจุดนี้เหลือเวลาอยู่ 22 นาที และตรงจุดนี้เหลืออยู่ 32 นาที และก็ที่ตรงนี้เหลืออยู่ 12 นาที แนะนำว่าให้ไปที่ที่มีเวลาเยอะที่สุด เราจะได้วิ่งฟาร์มกันนานๆนะครับ การจะหาหัว Restless Rot และก็ Fugitive Head เราจะเน้นไปทำอีเวนต์ครับ เพราะว่าการตีศัตรูทั่วไปมันจะได้น้อย ซึ่งอีเวนต์จะแสดงสัญลักษณ์ขึ้นมาเมื่อเราเข้าไปใกล้ อันนี้จะเป็นตัวกบ เขียนว่า Seeker เมื่อเรากดที่กบ น้องกบก็จะวิ่งไปหาศัตรูให้เรา โดยอีเวนต์นี้ต้องทำให้ครบ 3 ครั้ง ก็จะเกิดก้อนสีม่วง ซึ่งสามารถมีโอกาสเรียกบอสออกมาได้ การกำจัดศัตรูทั่วไปก็มีโอกาสเรียกก้อนสีม่วงออกมาได้เช่นกัน แต่ว่าโอกาสมันจะค่อนข้างน้อย มานี่กบตัวที่ 2 ละ อันนี้เป็นกบตัวที่ 3 ครับ อีเวนต์น้องกบนี่ค่อนข้างง่าย ทำแป๊บเดียวก็มีโอกาสเจอก้อนสีม่วงแล้ว แต่ว่ามันจะเรียกบอสออกมาได้หรือเปล่าก็แล้วแต่ดวง อีเวนต์อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นศัตรูที่เป็นตัวสีแดงแบบนี้ครับ เรากำจัดแค่ 2 ครั้ง ก็จะจบอีเวนต์เรียกก้อนสีม่วงออกมาได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ทำง่าย ออกมาทีเดียว 2 ก้อนเลย อันนี้จะเป็นอีเวนต์ Entangled เราจะไปช่วยคนที่ถูกขัง ซึ่งต้องช่วยให้ครบ 4 ครั้ง ก็จะเรียกก้อนสีม่วงออกมาได้ อันนี้คนที่ 2 ส่วนใหญ่อีเวนต์พวกนี้จะเกิดใกล้ๆกันครับ อันนี้ก็เป็นคนที่ 4 เมื่อเราช่วยเสร็จก็จะเกิด ก้อนสีม่วงแบบนี้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าหากมีสัญลักษณ์บอสเกิดนี่ Uproot Cocoon ถ้ามีสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นมาให้รีบวิ่งไปเลยครับ เพราะว่าใน1 map บอสจะเกิดได้แค่ครั้งละ 1 ตัว เราจะไปกดก้อนสีม่วงอันอื่น มันก็ไม่มีทางเรียกบอสออกมาได้ครับ เราต้องรีบวิ่งไปช่วยเขา เขากำลังเดือดร้อน เราไม่ได้แจมนะ นะครับ จัดการบอสได้แล้ว ส่วนใหญ่เวลาที่กำจัดบอสได้มันจะเกิดก้อนสีม่วงขึ้นมารอบๆด้วย มีโอกาสสูงมากที่จะเรียกบอสออกมาซ้ำในพื้นที่เดิมได้ นี่ตอนนี้ บอสตัวที่2กำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มีก้อนสีม่วงเกิดมาอีก2ก้อน 3 ก้อนละ ตรงนี้ก็คือบอสตัวที่3 คุ้มมากๆครับ และอีกเรื่องที่ควรระวังก็คือ หากค่า Grim Favor ของเราเต็ม 10 บางครั้งเราเล่นบางอีเวนต์ มันจะไม่เกิดก้อนสีม่วง แม้ว่าเราจะเล่นจบก็ตาม ซึ่งเราจะวาร์ปกลับไปที่ Tree of Whisper ก็ได้ หรือว่าเขามีเสาตรงนี้อยู่ในแมป ให้เราไปส่ง quest ได้เลย ก็ทำให้เก็บเลเวลง่ายไหลลื่นขึ้น ไม่ต้องวาร์ปไปวาร์ปมา ส่วนอันนี้จะเป็นอีเวนต์ทหารเดินตรวจเมือง ซึ่งเขาจะเดินไปเรื่อยๆ สังเกตวงสีเหลืองของเขาครับ และก็จะมีศัตรูโผล่มาสู้เป็นระยะ ถ้าเราเดินช่วยเขาไปเรื่อยๆจนจบ ก็จะเกิดก้อนสีม่วง แต่ว่าอีเวนต์นี้ไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากคุณทหารเดินนานมากๆครับ <laughs> เคยพยายามเดินตามแล้วเกือบ 5 นาทีมั้งกว่าจะจบอีเวนต์หนึ่งได้ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ นักร่ายเวท สังเกตว่าจะมีวงเวทสีม่วงอยู่ที่พื้น เราต้องไปขัดขวางเขา ให้ครบ 3 ครั้ง ก็จะเกิดก้อนสีม่วง นี่เจอแล้ว จะออกมาเป็นบอสหรือเปล่านะ ไม่ใช่ และอีเวนต์อันนี้จะเป็นการพาสัตว์กลับไปที่ต้นไม้ครับ โดยเราต้องกำจัดศัตรูระหว่างทาง อันดับแรกเราต้องเข้าไปยืนในวงของน้อง พอน้องเริ่มขยับก็จะมีศัตรูออกมาโจมตีเรา เราก็ต้องกำจัดศัตรูแล้วก็ช่วยพาน้องไปให้ถึงต้นไม้อย่างปลอดภัย ซึ่งเราต้องพาสัตว์ 4 ตัวกลับมาที่ต้นไม้ แล้วก็จะเรียกก้อนสีม่วงออกมาได้ ส่วนใหญ่สัตว์ก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับต้นไม้นี่แหละครับ อันนี้ตัวที่ 2 แล้ว อันนี้เป็นตัวที่ 3 ตอนนี้เราพาสัตว์ตัวที่ 4 มาส่งที่โคนต้นไม้ ฟูบ นี่เกิดก้อนสีม่วงขึ้นมาแล้ว Exposed Roots และเรื่องที่เพื่อนๆสงสัยถามเข้ามาเยอะว่าตัวคาถา 4 อันสุดท้ายหาจากไหน มี Breath of the Coven Hex Specialization Aura Specialization และก็ตัว Piranhado อันนี้เราจะมีโอกาสได้จากตัวแท่น Forgotten Altar ซึ่งเราจะเริ่มเจอใน Torment 1 ขึ้นไปครับเนี่ยตรงนี้เขาเขียนว่า Forgotten Witchcraft Altar มีโอกาสเจอ 1% ภายในดันเจียน ก็คือทั้งดันเจียนธรรมดา Nightmare Dungeon และก็ The Pit ถ้า Torment 2 จะมีโอกาสเจอ 2% Torment 3 จะมีโอกาสเจอ 3% และ Torment 4 จะมีโอกาสเจอ 5% ซึ่งเราจะเพิ่มโอกาสเจอได้ด้วยการดื่มยาตัวนี้ครับ Draught of Whispers ยาตัวนี้จะ drop ภายในดันเจียน Root Hole หน้ากุญแจดันเจียนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อเรากดใช้ปุ๊บ เราก็จะวาร์ปไปได้ Root Hole จะเป็นดันเจียนสั้นๆ มี 2 ช่วง ช่วงแรกเราจะต้องเลือก buff ก่อน อันนี้เป็น buff ให้ศัตรูนะ ไม่ใช่ buff ให้เรา ก็ กดเลือก 2 อันอะไรก็ได้ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก ศัตรูก็จะเก่งขึ้นแต่ว่ารางวัลเราก็จะดีขึ้น การจะผ่านให้เรามากดตัว Exposed Roots ไม่จำเป็นต้องฆ่าศัตรูให้หมดก็ได้นะ แค่เรา กดตัวรากไม้ก้อนสีม่วงๆนี้ให้ครบ ก็สามารถผ่านได้แล้ว ถ้าเอาแบบด่วนๆก็กดปุ๊บ ดูของที่ drop มาถ้าไม่น่าสนใจเราก็ไปเลย ในช่วงที่ 2 ก็จะให้เลือก debuff อีกเช่นเคย นี้ก็ กดก้อนสีม่วงให้ครบตามจำนวนที่ ดันเจียนกำหนดเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องกำจัดศัตรูก็ได้ ทีนี้เราก็ไปเข้าห้องบอสกันเลยครับ ตัวยา Draught of Whispers ช่วงแรกจะหายากหน่อยนะ แต่ว่ามันก็จะได้จากกล่องรางวัล Quest Whisper และบางครั้งก็ drop จากศัตรูด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ใครสงสัยตรงไหนก็โพสต์ถามไว้ได้จะพยายามมาตอบให้ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ